สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ เมื่อเข้ามาที่ช่องแล้วก็สามารถกดดูที่ playlist ของช่องนะคะ แล้วเลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะ ส่วนจะมีบาง playlist เท่านั้นที่ยังไม่ได้มีคลิปใส่เอาไว้ให้ ก็ใจเย็นๆไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าฝ้ายกำลังทำคลิปที่จะทยอยลงไปใส่ไว้ใน playlist แต่ละหัวข้อให้กับเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันให้ในเรื่องของเที่ยวปันสุขต้องมีแอปเป๋าตังและเช็ควิธีลงทะเบียนเอาไว้ก่อนนะคะะมาดูกันก่อนเลยค่ะว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง มาทำความรู้จักแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนนะคะ เรียกว่าเป็นช่องทางการรับเงินเที่ยวปันสุขจากรัฐบาลที่ทำอะไรได้มากกว่าที่คิดค่ะ เพราะว่าแอปเป๋าตังเป็นแอปพลิเคชันกระเป๋าตังอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-wallet ของธนาคารกรุงไทยนั่นเองค่ะ เปิดขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนในยุค สี่จุดศูนย์ ที่กำลังจะกลับมามีบทบาทอีกครั้งนะคะ กับหน้าที่เป็นตัวกลางรับเงินและ E-voucher ในมาตรการเที่ยวปันสุขให้ถึงมือประชาชนนั่นเองค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้แอปพลิเคชันเป๋าตังมีบทบาทสำคัญในการแจกจ่ายเงินจากรัฐถึงประชาชนในมาตรการชิมช็อปใช้มาแล้วนะคะ ซึ่งเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว รวมถึงมาตรการอื่นๆอย่างต่อเนื่องค่ะแอปพลิเคชันเป๋าตังถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปที่ควรจะโหลดไว้ติดเครื่อง เพื่อความสะดวกและก็ไม่พลาดโอกาสต่างๆจากรัฐบาลนั่นเองค่ะ เรามาดูว่า ทำความรู้จักกับแอปพลิเคชันเป๋าตังพร้อมกับวิธีการลงทะเบียนง่ายๆด้วยตนเองก่อนนะคะ ภายใต้คอนเซปต์เป๋าตังใบใหม่ใช้งานง่าย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ใหม่ของคนไทยนั่นเองค่ะ แปลว่าจะไม่ยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ เจ้าแอปเป๋าตังตัวนี้นะเมื่อก่อนตอนชิมช็อปใช้นะยุ่งยากมากๆเลย คือหลายขั้นตอนแล้วก็ค่อนข้างจะทำยากในการผูกบัญชีกับ Wallet นะคะ เพราะฉะนั้นกลับมาในครั้งนี้เขาบอกว่าใช้ง่ายกว่าเดิมก็ต้องง่ายกว่าเดิมแน่ๆ ขั้นตอนการสมัครใช้เป๋าตังค่ะ ต้องตรวจสอบดูก่อนว่าเช็คก่อนว่าเราใช้โทรศัพท์ค่ายไหนอยู่ ถ้าเราใช้ Android ก็ต้องดาวน์โหลดที่ Play Store ถ้าใช้ iOS ก็ดาวน์โหลดที่ App Store ได้เลยนะคะ วิธีการก็คือเมื่อเราเข้าไปที่แอปที่เราจะดาวน์โหลดแล้วนะคะเราก็กดค้นหาโดยพิมพ์คำว่าเป๋าตังเข้าไปแล้วจะขึ้นโลโก้เป๋าตังสีฟ้าให้เลย จากนั้นก็ดาวน์โหลดออกมาติดตั้งลงเครื่องค่ะ จากนั้นเมื่อได้เรียบร้อยแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันที่ติดตั้งแล้วเรียบร้อยขึ้นมา จะพบว่าแอปพลิเคชันต้องการยืนยันตัวตนผู้ใช้งานของคุณ ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือผู้ใช้งานลงไปนะคะ ก็กรอกเบอร์ปัจจุบันที่เราใช้อยู่นะ เพราะว่าเขาจะส่งรหัส โอ ที พี มาให้นะคะ ระบบก็จะทำการส่งรหัส โอ ที พี หรือรหัสความปลอดภัยมาทางข้อความค่ะ จากนั้นก็ให้เรากรอกรหัสนั้นลงไปในแอปนะคะ ระบบก็จะขอพินหรือรหัส หก หลัก ผู้ใช้เราก็จะต้องตั้งรหัสรักษาความปลอดภัย หก หลักขึ้นมา เพื่อเข้าใช้งานแอปเป๋าตังทุกครั้งนั่นเองค่ะ และมีข้อแม้ว่า หก หลักที่ตั้งไว้ต้องจำให้ได้จำให้แม่นค่ะ เพราะจะต้องใช้ในการเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังตลอดไปนะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหานะ เมื่อได้รหัส หก หลักแล้วก็สามารถนำรหัสนี้เข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ทันทีค่ะ นี่คือวิธีการสมัครเข้าไปใช้งานแอปเป๋าตังก็ค่อนข้างง่าย ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่หลายขั้นตอนกว่านี้นะ มาดูกันว่าเป๋าตังทำอะไรได้บ้างนะคะสำหรับแอปนี้นะ นอกจากจะเป็นช่องทางรับสิทธิ์ E-voucher และเที่ยวปันสุขแล้วสำหรับลูกค้ากรุงไทย ก็แปลว่าจะต้องมีบัญชีกรุงไทยอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็จะใช้แอปเป๋าตังสามารถใช้งานฟีเจอร์ต่างๆของแอปพลิเคชันเป๋าตังได้หลากหลายเหมือนกัน อย่างเช่น เติมเงินได้ง่ายทุกค่ายมือถือพร้อมบริการสำหรับตัวแทนเติมเงินมือถือ True ดี แท็ก รวมถึงค่ายทางด่วน ค่าทางด่วนอย่างเช่น Easy Pass M Pass ก็ได้ รองรับบริการพิเศษสำหรับลูกค้ากยศ ในการดูข้อมูลและชำระเงินค่ะสำหรับใครที่กู้เงินกยศไว้นะ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญและจำเป็นด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จ่ายบิลที่ครอบคลุมทุกค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าสาธารณูปโภคต่างๆ เช่นค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์มือถือ ค่าบัตรเครดิต รวมไปถึงบิลภาครัฐต่างๆ เช่นเงินกู้กยศ ค่าปรับจราจรก็ได้ กรุงไทยเติมบุญนะคะ สแกนบริจาคผ่านแอปพลิเคชัน จะได้รับใบอนุโมทนาทางอีเมลได้ทันที พร้อมส่งข้อมูลเพื่อใช้ลดหย่อนภาษีได้เลยนะคะ รองรับการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโอนเงินหรือชำระเงินตามมาตรฐานธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ก็เหมือนกับแอปธนาคารทั่วไป รองรับการสร้าง คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินตามมาตรฐานธนาคารแห่งประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะคะ รองรับการสร้างสลิปที่มี คิว อาร์ Code สำหรับตรวจสอบรายการและสแกนตรวจสอบสลิปที่มี คิว อาร์ Code สำหรับตรวจสอบรายการได้ด้วย ก็เหมือนแอปธนาคารทั่วไป บันทึกสลิปรายการลงโทรศัพท์มือถือโดยอัตโนมัติ และแชร์ไปผ่านทางโซเชียลได้แบบสบายๆนะคะ เหมือนกันกับแอปธนาคารทั่วไปเลย ควบคุมทุกยอดใช้จ่ายด้วยการกำหนดวงเงินสูงสุดต่อวัน พร้อมตรวจสอบยอดเงินธุรกรรมย้อนหลังได้ถึง สาม เดือนนะคะ แล้วก็ยังรองรับการสมัครแจ้งเตือนเข้าออกเงินเข้าออกผ่าน ไลน์ กรุงไทย Connect ค่ะ ตัวนี้ฝ้ายเคยเอ่อสอนเอาไว้ในคลิปก่อนหน้าแล้วไปสามารถไปค้นดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ ในเรื่องของการสมัครรับการเตือนเป็น ไลน์ แจ้งเตือนเงินเข้าออกบัญชีกรุงไทย Connect ของเรานั่นเองค่ะ โดยเฉพาะใครที่ใช้บัญชีกรุงไทยในการรับเงินจากมาตรการต่างๆของทางภาครัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็น มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทจากโควิด หรือว่าจะเป็นมาตรการเยียวยาเกษตรกรต่างๆนานา ถ้าใครใช้บัญชีกรุงไทยไว้ก็เหมาะมากกับการที่จะสมัครแจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่าน ไลน์ กรุงไทย Next Connect เอาไว้นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ล่าสุดเป๋าตังยังรองรับการซื้อขายพันธบัตรแบบดิจิทัลเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะคะ ต้องบอกเลยว่าอันนี้สำคัญมาก เพราะว่าเขากำลังจะเปิดจำหน่ายนะคะ ที่มีความน่าเชื่อถือ มีความรวดเร็ว ความโปร่งใส และโครงสร้างต้นทุนที่ต่ำ ลดขั้นตอนที่ซ้ำซ้อนได้ดีทีเดียวค่ะ โดยช่วงแรกจะสามารถซื้อขายพันธบัตรออมทรัพย์รุ่น Wallet สบม.ของกระทรวงการคลังนะคะ รุ่นนี้นะที่เขาจะเปิดขายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบบไร้ใบตราสารรุ่นอายุ สาม ปีค่ะ ซึ่งจะเปิดจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้เวลา แปดโมงครึ่งนะคะ สามารถซื้อผ่านแอปเป๋าตังได้เลยง่ายๆ อัตราดอกเบี้ยคงที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ แล้วเขาก็จะจ่ายดอกเบี้ยปีละสองงวด ทุกวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม และ ยี่สิบสี่ มิถุนายนของทุกปี ตลอดระยะเวลา สาม ปีนะคะ ถ้าใครสนใจก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมา แล้วลงทะเบียนให้เรียบร้อย จากนั้นก็ยืนยันตัวตนผ่าน Wallet สบม.ในแอปเป๋าตังได้เลยง่ายๆ ทำได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะว่าถ้าเราจะดาวน์โหลดแอปเป๋าตังต้องทำยังไง ก็ต้องเข้าไปที่แอปดาวน์โหลดของเราแอป Play Store หรือว่าแอป Play Store หรือว่า App Store ก็ได้แล้วแต่ว่าใช้โทรศัพท์ระบบไหนนะคะ ถ้าใช้ Android ก็ไปที่ Play Store ถ้าใช้ iOS ก็ไปที่ App Store ของคุณนะ ทุกคนก็จะมีแอปในมือถืออยู่แล้วนะคะ เพื่อไว้สำหรับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะ ก็เข้ามาที่ Play Store ค่ะ ในการดาวน์โหลดค้นหาคำว่าเป๋าตังได้เลยค่ะ พิมพ์ง่ายๆเลยว่าเป๋าตังนะคะ อ่ะอย่างนี้นะ นี่ค่ะ พิมพ์เป๋าตังขึ้นมาก็จะขึ้นมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็กดติดตั้งตรงนี้ได้เลย ถ้าใครยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปนี้มันจะพิมพ์ตรงนี้ว่าติดตั้งนะ แต่ของฝ้ายดาวน์โหลดไว้แล้วจะขึ้นว่าเปิดเท่านั้นเอง คือฝ้ายจะให้เพื่อนเห็นว่าแอปนี้มีอะไรใหม่นั่นเองค่ะ ใครที่เคยดาวน์โหลดไว้แล้วใช้เมื่อตอนชิมช็อปใช้แล้วก็ใช้ได้ต่อเลยนะคะ ส่วนใครยังไม่เคยมีแอปเป๋าตังก็รีบดาวน์โหลดมาไว้รอได้เลยค่ะ เพราะว่าในแอปล่าสุดเขาปรับปรุงไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้เอง เห็นไหมคะ มีอะไรใหม่ในแอปนี้ เขาบอกว่ามีสมัครบริการ Wallet สบม.เพื่อลงทุนในพันธบัตรหน่วยละ หนึ่ง บาทนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นบริการใหม่ล่าสุดในแอปเป๋าตังค่ะ ที่เขาจะเปิดจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ แปดโมงครึ่งเป็นต้นไป ก็สามารถเข้าไปซื้อได้ผ่านแอปเป๋าตังได้เลยนะคะ ฝ้ายเองก็เล็งไว้เหมือนกันนะ ก็จะเข้าไปซื้อไว้เหมือนกันนะคะ ดอกเบี้ยเยอะดี <laughs> อ่ะโอเค เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็จะได้แอปเป๋าตังหน้าตาแบบนี้เอาไว้ใช้งานตลอดไปหนึ่งตัว พร้อมกับรหัสพินหกหลักที่ต้องจำให้แม่น ห้ามลืมเด็ดขาด เพราะถ้าลืมแล้วก็ต้อง ต้องมีวิธีการแบบเข้าไปแก้ไขว่าถ้าลืม password แล้วก็ต้องไปตั้ง ลืมรหัสพินแล้วก็ต้องไปตั้งใหม่นะคะ ก็จะเสียเวลาไปอีกนะ เพราะฉะนั้นห้ามลืมหรือว่าจดเอาไว้ดีที่สุดนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปโหลดแอปเป๋าตังกันไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวฝ้ายจะให้ดูว่าหน้าตาของแอปเป๋าตังในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างในคลิปต่อไปนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ